เป็นไงบ้างครับคุณปุ้ยครับ มาใครครับเนี่ยแนว เป็นไงบ้างครับคุณแมทธิว สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ เอาอยู่ครับ
โค้งอันตรายครับ
เชียร์เชียร์
เพราะฉะนั้นเราก็ตรงไปเลย
ขึ้นข้างบนไปเลยนะครับ
ชมวิวครับขวามือชมวิวครับ
ก็ สวัสดีครับ เขาเรียกว่าสวัสดีภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะครับคืนเนี่ย
Good night.
Good night
Good evening ครับ Good evening.
Dinner นะครับ
Good evening.
Good evening.
Evening นะครับ Good evening สำหรับวันนี้เองเนี่ยนะครับทาง พี่เอกนะครับก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส พาน้องๆอันเป็นที่รัก ของพี่ทุกคน นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าทีมที่มาที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นทีมที่เหมือนจะดีที่สุดเลยนะครับในปัจจุบันเท่าที่เราเคยมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าที่ไม่มาจะไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่านี่ก็เป็นครึ่งหนึ่งของทีมที่ดีที่สุดของเราตอนนี้ ไม่เป็นทั้งดีมทีมและเป็นทั้งตัวจริงทีเดียวนะครับ ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ได้น้องๆมาร่วมงานกับเรานะครับในจำนวนคนหลายสิบล้านคนนะครับซึ่ง หนึ่งในสายเลือดของ ทุกหยาดหยดของสายเลือด P1 ทุกคนที่ได้ร่วมงานด้วยกันในวันนี้ นะครับ ขอกล่าว ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ดีแล้วก็เป็นการขอบคุณพวกน้องไปพร้อมๆกันแล้วน้องๆก็ขอบคุณซึ่งกันและกัน เอา พร้อมยังครับ พวกเรา
P1 P1
ขอบคุณครับหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
โอ้โห
เอ๊ะพี่ชาติแบบเท